สัญญาณรักสามวันนี้เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าหน้าไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปคลิปนี้นะคะสำหรับไพ่สามใบค่ะอยากบอกอะไรสำหรับผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปคลิปนี้ค่ะไพ่ใบแรกเป็นไพ่สามถ้วยนะคะไพ่ใบที่สองค่ะเป็นไพ่หนึ่งถ้วยและพลังงานไพ่ใบสุดท้ายนะคะเป็นไพ่คิง ถือเหรียญนะคะในที่นี้รู้สึกได้ว่าใครก็ตามที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้คุณน่าจะมีพลังงานในลักษณะที่ว่าอยากเจอใครมากๆนะคะคิดถึงใครคนใดคนหนึ่งมากๆแอบส่องแอบมองใครอยู่หรือเป็นคนที่รู้สึกว่าณตอนนี้ตัวเองอ่ะอยากจะ แฮปปี้นะอยากจะมีความสุขนะคะกับความสัมพันธ์ที่เรากำลังรอคอยหรือเรากำลังมั่นคงอยู่แบบนี้ก็เป็นไปได้ไพ่บอกว่า เมื่อไรก็ตามนะคะที่นะตอนนี้คุณคิดถึงใครอยู่อยากให้รู้ว่าคนคนนั้นก็คิดถึงคุณเช่นเดียวกันอยากพบอยากเจอคุณเช่นเดียวกันแล้วก็ยังมีความมั่นคงอยู่กับใจที่เหมือนเดิมเช่นเดียวกันนะคะถ้าเกิดว่าเป็นคนที่หายไปเงียบไปหรืออะไรใดๆก็ตามนะคะเร็วๆนี้เขาจะทักกลับมาหาคุณหรือเร็วๆนี้คุณอาจจะได้เจอเขาแบบเซอร์ไพรส์แบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะขอให้คุณโชคดีกับความรักความสัมพันธ์ในทุกๆความสัมพันธ์ค่ะ